สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ BanBan DIY นะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะครับหรือว่าแนะนำวิธีการใช้งานนะครับตัว วัดรอบมอเตอร์นี้นะครับนี่ครับมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมี ตัววัดรอบนะครับ สติกเกอร์นะครับแล้วก็คู่มือนะครับ ส่วนตัววัดรอบนะครับ ใช้ถ่านเก้าโวลต์นะครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าตาของเครื่องวัดรอบมอเตอร์นี้นะครับ ครับผมนะครับผมก็จะทดลองกับ มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับไฟที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ครับ อันดับแรกนะครับเราก็ นำสติกเกอร์นะครับไปแปะเข้าที่โมเล่ก็ได้นะครับ เพื่อทดลองนะครับ ถ้าไม่แปะนะครับก็จะไม่สามารถวัด รอบความเร็วได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดสติกเกอร์ไปแปะเลยนะครับ ครับก็แปะเข้าที่หน้าโมเล่เลยนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่เลยนะครับ นะครับก็ทำการ กดตัว test เลยนะครับ นี่นะครับรอบมอเตอร์ก็อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รอบนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ